อันนี้น้ำพริก น้ำพริก เห็ด น้ำพริกเห็ด ลุยสวนนะจ๊ะ ลุยแบบนี้เลย จ้ะ น้ำพริก น้ำพริกเห็ดลุยสวนจ้า มีหน่อไม้ผักแพรว อันนี้ผักชีปองห่าง ผักชีปองห่าง ผักชีล้อม นั่นแหละ อันนี้ใบไอ้ มันแก้ว จ้ะ ก็เอิ้นว่า น้ำพริกลุยสวนจ้ะ มาจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเองเพราะตำเองเนาะ จ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินด้วยกันด้วยจ้า น้ำพริกเห็ด มันปูลุยสวน มาทำน้ำพริกกันอีกจ้ะ ทำน้ำพริกเห็ดจ้ะ ทำน้ำพริกเห็ดอีก เก็บพริกสดๆจากต้นเลย ตำน้ำพริกเห็ด บ้านเฮาก็เอิ้นว่าป่นเห็ดเนาะ อืม ป่นเห็ด ป่นเห็ดมันปู แต่มันก็บ่ค่อยเผ็ดดอก บ่ฮู้คือกันพริกมันคือจั่งบ่เผ็ด ใส่บักอย่างหลาย มะระเป็นลูก ลูกน้อยๆกำลังเป็น มะระ แบบตะกร้าหนึ่ง ผักแพรว แต่หน้าร้อนฝนตกพอได้เก็บอยู่จ้าผัก มีสี่ใบก็ ตอนหน้าหนาวนี่แล้วเลยจ้า นี่บ่จ้า ผักบุ้ง ฝนตกแล้วจ้ะ กลับเข้าบ้าน ก็เต็มกระตาพอดีเลย ผักบุ้งผักแพรว ผักแพรว แตง ปลูกพอได้กินอยู่ แต่บ่ได้พอได้ มากมาย อันนี้ซูกินี่ อันนี้พริก หวาน bell pepper พริกหยวก มะเขือเทศ ตำใส่น้ำกัน อันนี้พริกขี้หนูสวนพริกจินดา เฮ็ดน้ำพริก จะทำน้ำพริก เห็ด ทำน้ำพริกเห็ดมันปูจ้ะ จ้ามานี่จะทำน้ำพริกเห็ดอีกเด้อจ้า นี่ ทำน้ำพริกเห็ด เห็ดมันปูจ้ะ มีเห็ดมันปู มีบักเขือเทศ มีพริกหยวก มีพริกจินดา มีพริกหวาน มีหอมจ้ะหอมนี่จ้ะหอม ก่อกระเทียมเลยจ้ะ นี่ ตำใส่กันเลย นี่จ้ะ ตำไปโหลดเฮ็ดไปได้มันสิแซ่บนะจ้ะ ง่ายๆจ้ะ เบิ่งโลดเฮาก็เอาพริกไป ถ้าเกิดเผาห่อกับฟอยล์น่ะ มันสิเป็นน้ำจ้ะแต่เฮาใส่ถาดแบบนี้น่ะ มันสิแห้ง พอน้ำหอมน้ำกระเทียมน้ำเห็ดยุดออกมันก็แห้ง น้ำพริกแล้วเฮาก็ตำง่ายจ้ะ ตำเอาสิแซ่บกว่าบดจ้ะ เฮาไปใช้เครื่องปั่นบ่เป็นตากินจ้ะ แบบนี้มันยังอยู่เป็นชิ้นเป็นอันนี้อยู่ตำ ถึงตำละเอียดได้มันก็ยังกินแซ่บอยู่จ้ะ ยังกินแซ่บอยู่ ตำแบบนี้ สิดีกว่า อันนี้ซูกินี่สิเอาไว้กิน กินกับซื่อๆจ้ะ ไว้กินเมียดจ้า โอเคจ้านำไปเบิ่งกันเนาะจ้า ย่างสุกแล้ว บ่แม่นย่างไหมเอาเข้าตู้อบ อบให้มันแห้ง ให้มันสุกให้มันใหม่ เห็นบ่มะเขือเทศอีหยังทุกอย่างใหม่เบิดพริก ตอนนี้เราก็มาตำจ้ะ เพราะว่าต้องให้น้ำมันแห้งถ้าน้ำบ่แห้ง มันก็ตำบ่บ่แหลก จ้ะ เห็ด เห็ดมันปู หอม พริกมะเขือเทศ พริกหยวก พริกหวาน หอม อันนี้เอาไว้กิน จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เราก็ไปตำกันเนาะ จ้ะ เรามาตำพริกกัน เรามาดูนี่ เห็นไหมคะว่ามีอะไรบ้าง หอม เห็ดจ้าเห็ด นี่ ตำลงใส่กันเลย ที่เดียวเลยจ้ะนี่ปะจ้ะ นะ ตำเลยเนาะ จะมีหอม พริก เราบ่มีพริกจินดาแดงเราก็พริกจินดาเขียว มะเขือเทศ นี่จ้ะ เสร็จสับเรียบร้อยจ้า เรามาตำกันจ้ะ ตำค่ะตำไปเรื่อยตำจนมันแหลกอะค่ะ บ่แหลกเราบ่ยอมเด้เพราะว่าเราสิตำให้มันแหลกเนาะ อันนี้ก็ใส่ปลานิล เดี๋ยวเอาลูกโดดลงไปนำเพราะพริกมันบ่เผ็ด ใส่ปลานิลอันนั้นจ้ะ ปลานิล บ่มีหนังลอกหนังออก ปนใส่กันไปเลยจ้ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำปลาแดก สามทัพพี น้ำปลาแดกต้มเออน้ำปลาแดกต้มมา ปลาร้า ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้ม น้ำต้มปลานะจ๊ะ ใส่ชูรสจักหน่อย ตามที่ชอบ ชอบหลายก็ใส่หลายจ้ะ แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากัน ตำไปโลดจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็กินจ้ะ รู้สึกใส่น้ำตาลจักหน่อย เอาน้ำตาลอีกละ น้ำปลา เฮ้ยพูดยังไงก็พูดไม่ถูกจักเทื่อ อืมจ้ะ ยำๆเด้อจ้า เสร็จแล้วนะคะ